สนับสนุนโดย Mitsubishi Pajero Sport ใหม่
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีคำสั่งให้สอบสวนการบริหารงานของสำนักงานพัฒนาพิงนคร ซึ่งสวนทางกับการพัฒนาเมืองเชียงใหม่ที่เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม และกำลังจะเสนอให้เป็นมรดกโลก ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสรารัตน์ รัตนสุวรรณ
เชียงใหม่ด้วยภูมิปัญญาสร้างเมืองของพระยามังราย มีคูน้ำคันดินล้อมรอบเพื่อใช้ประโยชน์จากสิ่งก่อสร้างระบบเมือง มีความสัมพันธ์ในเครือข่ายวัฒนธรรมล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผ่านมากว่า 720 ปี เมืองเชียงใหม่กลายเป็นเมืองเก่าที่อยู่ได้อย่างกลมกลืนกับเมืองใหม่ การประชุมคณะกรรมการเตรียมการเพื่อนำเสนอแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม เข้าสู่บัญชีมรดกโลกของกรมศิลปากร เมื่อ 3 กรกฎาคม 2557 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และชุมชนกลุ่มอนุรักษ์เมืองเชียงใหม่ เสนอโบราณสถานเมืองเชียงใหม่ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ซึ่งเข้าเกณฑ์คุณค่าที่โดดเด่นเป็นสากล ตามหลักเกณฑ์ของยูเนสโก
มีกลุ่มที่1เป็นแถวริมแม่น้ำปิงลำแม่ข่าอุทยานดอยสุเทพอะไรเนี่ยนะฮะ กลุ่มที่2จะเป็นพื้นที่แถวกำแพงเมืองคูเมือง พื้นที่ที่3ก็เป็นอนุสรณ์สถานที่ตั้งสำคัญก็จะเป็นพวกกำแพงดินซุ้มประตู นะฮะคูเมืองชั้นนอกนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่4เนี่ยก็จะเป็นพวกพื้นที่หลักๆคือวัดหลักๆคือถ้าเรายิ่งเสนอพื้นที่ไปเยอะ มันก็ต้องตามไปดูแลให้เยอะนะฮะให้ตามให้ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บังคับเรานะฮะ ว่าเราจะต้องเสนอกี่ไร่ ไม่ต่ำกว่า100 ไร่เขาไม่ได้เขาก็แล้วแต่ในดุลพินิจเลยคุณจะเสนอกี่ที่ก็ได้แต่คุณเสนอไปกี่ที่คุณก็ต้องมีมาตรการในการปกป้องคุ้มครอง
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ยอมรับว่าไม่สามารถนำเมืองเชียงใหม่กลับมาเป็นเหมือน 50 ปีก่อน แต่เพื่อรักษาเมืองเก่าจึงได้ออกเทศบัญญัติควบคุมการใช้พื้นที่เมืองเก่าและควบคุมความสูงของอาคารเพื่อรักษาบรรยากาศของเมืองเก่าไว้
ต้องบอกว่าเราไม่สามารถนำเชียงใหม่เมื่อ 50 ปีก่อนกลับมาได้ มันเกินความสามารถของใครก็ตาม ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ แต่เราต้องทำให้ยังไงทำให้แบบว่าน้อยสุดเนี่ยคนในท้องถิ่นยังรู้จักวัฒนธรรมของตนเอง ตรงนี้ต้องยอมรับว่าจะด้านหนึ่งจะโทษกับประชาชนในท้องถิ่นก็ไม่เต็มปากเต็มคำต้องบอกเป็นเรื่องของส่วนกลางที่ สั่งสมมาหลายสิบปี
พื้นที่เขต ของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยมันกว้างมากนะฮะเท่ากับ 40.216 ตารางกิโลเมตรเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ดูภาพรวมแล้วเนี่ยจะเป็นเส้นเศรษฐกิจทั้งนั้นเห็นไหมฮะ มียกเว้นในคูเมืองเนี่ยจะเป็นสีเทาก็เขตอนุรักษ์พอออกจากนอกคูเมืองเสร็จปุ๊บสังเกตได้จะเป็นสีแดงหมดเห็นไหม สีแดงสีส้มหมดถนนลาดดำเนินเนี่ยปกติเขาก็บอกว่าเป็นถนนที่ต้อง อนุรักษ์และสงวนแต่ว่าผังเมืองเนี่ยกำหนดเป็นสีแดงก็เป็นเศรษฐกิจ สังเกตได้จะมีคอนโดมีอาคารสร้างสูงตลอดจนถึงห้วยแก้วเห็นไหมฮะ พอเข้ามาในคูเมืองก็รอบๆฝั่งนอกของคูเมืองเนี่ยกึ่งคอนโดมิเนียมกึ่งอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะฮะสูงๆประมาณไม่เกิน5ชั้นอะไรลักษณะจะขึ้นโดยรอบทั้งหมด
การออกกฎเทศบัญญัติช้าไปหรือไม่ เพราะออกมาหลังจากที่อาคารสูงในเครือข่ายธุรกิจตระกูลเดียวกับนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ผุดขึ้นแล้วในหลายทำเล รวมถึงป้ายโฆษณาเกลื่อนเมืองที่เทศบาลให้เอกชนรับสัมปทานนานถึง3 ปี
แต่ก่อนมันยังเป็นแค่ป้ายผ้าป้ายไม้ป้ายสังกะสี ปัจจุบันนี้มันเป็นป้ายจอทีวี มันมีแสงมันมีอย่างมีการเคลื่อนไหวมันยากคือ สติ มันยากคือสมาธิในการขับรถอ่ะ ไขว้เขวได้ มันแกว่งได้มันเกิดอันตรายได้ เกิดอันตราย และไอ้เรื่องบดบังเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว การควบคุมขนาดของมันเนี่ยมันหัวไข่เป็นคนควบคุมมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวัน จนมันใหญ่จนประเดี๋ยวนี้มันไทยเป็นที่หนึ่งของโลกลงกินเนสบุ๊กได้ละไอ้ป้ายในประเทศเชียงใหม่เนี่ยมันใหญ่ขนาดละอยู่บนหลังคาแล้วมันใหญ่เหลือจอหนังแอดเทวดากัน ก็มู้ว่ามันใหญ่ได้ขนาดนั้นได้ยังไง
ตอนนี้เรายังอู้บ่ได้ว่านักท่องเที่ยวมันจะลดลง แต่ว่าในอนาคตถ้าสมมติว่ามีสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เราบ่ได้เป็นจุดขายของเมืองเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่านักท่องเที่ยวจะลดลง เพราะว่าเขาบ่ได้มาเชียงใหม่เพื่อที่จะมาดูป้าย
ป้ายโฆษณาผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดกลางเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะตรงสี่แยกหน้าจวนผู้ว่าบนถนนท่าแพซึ่งเป็นถนนสายวัฒนธรรม ทางเทศบาลได้นำป้าย LED ขนาดยักษ์มาติดตั้ง โดยอ้างว่าภาพถ่ายทอดสดจากกล้องวงจรปิด จะสามารถลดอาชญากรรมในเมืองเชียงใหม่ได้ ขณะที่ชาวเชียงใหม่ยังตั้งคำถามกับการพัฒนาเมืองเชียงใหม่แบบไร้ทิศทาง ถนนท่าแพ ถนนสายวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่ เทศบาลมีนโยบายนำสายไฟลงใต้ดิน เพื่อปรับภูมิทัศน์ไม่ให้บดบังทัศนียภาพ แต่ปัจจุบันกลับนำป้าย LED ขนาดยักษ์มาติดตั้ง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ความเป็นอยู่ดั้งเดิมของเรา และ ความคุ้นชินกับบรรยากาศมันไม่เข้ากันเลยกับ บรรยากาศที่มันเคยเป็นมา อารมณ์ของถนนท่าแพจากจุดนั้นคือ สายไฟเอาลงไปแล้ว แต่ดันมีจอ LCD ขึ้นมา
ป้าย LED กับพื้นที่บริเวณนั้นนะมันอาจจะกระทบต่อโบราณสถาน เพราะสิ่งที่เรามองว่ากายภาพที่ตั้งอาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่สิ่งที่มันออกมาคือแสง แสงอาจกระทบโบราณสถานได้ เพราะเวลาเรานึกภาพเวลาไปเที่ยวพื้นที่ประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเขาห้ามให้เราใช้แฟลช ในการถ่ายภาพเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันไปกระทบเรื่องของสี เรื่องของ layer ของชั้นผิว มูลค่ากับคุณค่ามันต่างกัน คุณค่าที่ผมอยากให้นักท่องเที่ยวมาเห็นเมืองเชียงใหม่เนี่ยหนึ่งภูเขาดอยสุเทพที่เป็นจุดหมายตาขนาดใหญ่ เป็นภูมิสัญลักษณ์ของเมืองนะคุณค่าความงามเราอุตส่าห์ลงทุนเอาสายไฟลงดินไปหมดละแทนที่จะเปิดช่องมองสวยๆเห็นเปลือกอาคารงามๆในความเป็นวัฒนธรรมปรากฏว่าเราต้องโดนนี้ดึงดูดความสนใจเราไปมองจอเหล่านี้ก็ไม่ได้ว่ามันผิดแต่เพียงแต่ว่าตำแหน่งอาจจะต้องพิจารณาให้มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่บอกว่าได้ให้สัมปทานติดตั้งป้าย LED ยักษ์กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งโดยตกลงกันว่าให้เอกชนเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดโดยเทศบาลจะได้พื้นที่1 ใน 3สำหรับถ่ายทอดสดภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดไว้ทั่วตัวเมืองเชียงใหม่กว่า 80 จุด โดยเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะช่วยลดอาชญากรรมในเมืองเชียงใหม่ได้
เมืองที่มันมีกล้อง CCTV ครบถ้วนเนี่ยนะครับผม มีและครอบคลุมแล้วคนรู้เนี่ย เรื่องข่มขืนเรื่องฆาตกรรมเรื่องขโมยมีไหมทุกอย่างมีเหมือนเดิมหมดแต่มันลดไปประมาณ 70% เราคิดว่ามันน่าสนใจนะก็เลยพยายามทำตอนนี้เขตตัวเมืองชั้นในเราก็ทำกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะครับก็คือทำเรียบร้อยหมด จากนั้นเนี่ยแต่สำคัญคือคนต้องรู้ ไม่ใช่ว่าเราติดแล้วเงียบๆคนไม่รู้จักมันก็ประโยชน์ไม่มากเท่าที่ควรเราก็เลยเอากล้องตัวนี้เนี่ยมาฉายภาพให้ดูฉายในจอว่ามีกล้องนะเจตนาของเราคือหลักๆเนี่ยอยากจะเป็นการให้คนทราบว่ามันมีเรื่องของ CCTV ทั่วเมืองชั้นในเรียบร้อยแล้ว
80% เนี่ยจะตามจากกล้องเลยแหละ เนาะจากกล้องเลยวงจรปิดเนี่ยผมว่า เขาทำได้ดีมากนะครับกล้องเขาก็ชัดนะฮะเพราะว่าเขาติดทั่วเลย มันก็เป็นการหนึ่งคือเป็นการปรามด้วยเพราะว่าพวก เนี่ยเห็นปุ๊บว่าเฮ้ยมีกล้องเขาก็จะหลบเขาอาจจะไม่ทำ เขาจะจัดเป็นทำเป็น safety zone ไว้เหมือนกันเทศบาลเขาหางบประมาณมาใช้ ซึ่งถามว่าลิงก์มาไหมไม่ได้ลิงก์มาแล้วก็ไม่มีคนนั่งเฝ้าดูครับ ส่วนไม่เหตุเราก็ไปขอเขา
อธิบดีกรมศิลปากรกังวลว่าป้ายโฆษณาที่เกลื่อนเมืองเชียงใหม่เช่นนี้อาจกระทบต่อการพิจารณาโบราณสถานเมืองเชียงใหม่เป็นมรดกโลกโดยเฉพาะป้าย LED ยักษ์หน้าจวนผู้ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เหมาะกับบรรยากาศของเมืองเก่า
เชียงใหม่เองโดยเทศบาลหรือใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยจะต้องมีมาตรการในการปกป้องคุ้มครองมรดกทางด้านวัฒนธรรมที่ตัวเองเสนอไป ยกตัวอย่างเช่น มีเทศบัญญัติหรือมีข้อกำหนดห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างความสูงไม่เกินเท่านี้ นะควบคุมลักษณะสิ่งปลูกสร้างให้เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยคณะกรรมการมรดกโลกเขาจะดูด้วยมันอยู่ในข้อข้อหนึ่งนะฮะเขาก็จะดูด้วยว่านอกจากมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์และทางด้านวัฒนธรรมแล้ว ทางด้านการปกป้องคุ้มครองเนี่ยคุณมี อะไรที่เป็นเครื่องยืนยัน ว่าเมื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วคุณสามารถปกป้องคุ้มครองมรดกโลกแห่งนั้นให้อยู่ยั้งยืนยงได้ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วปล่อยเละเทะอย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วถ้าบอกมีป้ายมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดผมว่ามันก็เป็น warning ที่เชียงใหม่ก็ต้องดูแลของตัวเองเหมือนกัน
อันดับแรกตอนนี้หยุดก่อน หยุดอนุญาตคือตั้งป้ายก่อน อย่าเพิ่ม จากที่มันมีอยู่รกจนบ่ฮู้จะรกอย่างไรเนี่ยอันดับที่สองไปไล่พอว่าอันใดที่มันผสมเปิงควรที่สุดนะไอ้ที่ตั้งอยู่กลางฟุตบาทเอาออกก่อน เตียวไปเตียวไปโดนหัวฝรั่งปั๊บเนี่ยเอาออกก่อน นะครับที่มันยื่นออกมาในถนนหลวงเนี่ยเอาออกก่อน
เราก็ไม่ได้บอกว่าเมืองเชียงใหม่จะปล่อยพัฒนาโดยไร้ทิศทางแต่หนึ่งก็ต้องอยู่ใต้กฎหมายเหมือนกันเราก็พยายามทำให้เนี่ยน้อยสุดเนี่ยในเขตเมืองเก่า ในการที่จะคุมไว้จากนั้นเนี่ยพอนอกเขตเมืองเก่าปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าใจอะครับผมคือจะไม่ให้มันมีเลยมันก็จริงๆเชียงใหม่เมืองที่2นะครับถ้าเราปิดทุกอย่างเนี่ยมันก็ยิ่งคล้ายๆกับยิ่งทำให้เขาโตไม่ได้
เสียงเรียกร้องจากคนในสังคมเมืองเชียงใหม่ที่ต้องเผชิญหน้ากับการพัฒนาอย่างเกรี้ยวกราดเรียกร้องหาการพัฒนาที่ยั่งยืนควบคู่กับการอนุรักษ์เมืองเก่าที่มีอายุกว่า 720 ปี ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพราะคนคือเมืองเมืองคือคนไม่ใช่เฉพาะของใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
สำนักงานพัฒนาพิงนคร ที่กำลังเข้ามาเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวให้กับเชียงใหม่ กำลังสวนทางกับเชียงใหม่ที่เป็นเมืองศูนย์กลางแห่งศิลปะและวัฒนธรรมของภาคเหนือหรือไม่ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv.tv และรับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็น นำเสนอประเด็น ผ่านทาง Facebook Nation X Files 22